วันนี้ผมพูดกันมาอะไรสดๆเลยครับผมก็มาร่วมทําโชว์ให้กับลาซาด่านะครับผมแล้วก็มี2โชว์ด้วยกันนะครับผมทั้งเพลงคู่แล้วก็โชว์รวมรวมกับพี่เวียค่ะอีกโชว์หนึ่งเป็นโชว์น่ารักน่ารักรวมกับศิลปินทุกทุกคนค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับสิบเอ็ดสิบเอ็ดใช่รถเยอะมากรถกันหนักเราต้องช็อปแล้วใช่แล้วต้องช็อปกันครับแล้วเพลงเปิดคู่ของคู่กันเป็นไงบ้าง ทีครับแต่ละทีก็คือก็ถ้าเกิดเพลงคู่มันก็จะได้แบบฟิลแบบโรแมนติกหน่อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นเพลงรวมก็จะสนุกสนานน่ารักอะไรเงี้ยครัใช่ซ้อมเมานเนี่ยคะโอ้ซ้อมน้อยมากครับเมื่อวันวันเดียวประมาณสองชั่วโมงสองสองชั่วโมงประมาณสองชั่วโมงได้ครอืมตอนนี้เราถึงเอ็ดโดนอะไรบ้างคะเราตอนนี้ดูไว้หลายอย่างค่ะตู้เย็นรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยตู้ยเย็นตุ้ยเย็นเลยเหรอตู้เย็น อยากได้แค่ยังดีอ่ะการไหมคะส่งผลไทยสองหนังต่อกันน่าจะมุกนะคะยังบ้างครับบ้างถ้าเกิดมีของที่เราอยากได้อะไรเงี้ยชอบออนไลน์อะไรนะชอบออนไลน์ใช่ครับใช่ใช่ค่ะหนูถ้าตัวมุกเขาเป็นคนชอปออนไลน์ตลอดไม่ไม่ค่อยแบบไปซื้อเองเท่าไหร่ก็จะแบบสั่งออนไลน์เป็นหลักสั่งนะคะวนใหญยังเหลืออยู่ยังเหลือเวลายังสเก็ตสเก็ตไทยยังไม่ได้ช็อปปิ้งที่รีบช็อปเนาะรีบเลยครับเพราะ ของลดแบบนี้เนี่ยมันมันมีน้อยอ่ะนั้นน้อยวัน <c oughs> เนี่ย11เดือนแล้วคือยิ่งเดือนนี้วันนี้อะลดเยอะมากค<ช>ุณภาพานี่ก็คือแบบเสียดายมากๆา่ะอยากให้อยากเชิญชวนทุกคนมาช็อปกันเยอะๆค่ะช่วงนี้เหมือนเราควงกันรับทัพทีหน่อยอดีครับ <c oughs> จ้างได้อีกเรื่อยๆครับผม <c oughs> ให้เรามาเจอกันเรื่อยๆก็ <c oughs> ดีค่ะมีมีโอกาสที่ดีก็แบบมีหลายๆคนก็ ให้เราไปออกงานด้วยกันที่จริงงานมมันมีติดัติดต่ออะไรมามค่อนข้ามเยีะไม่เคล็ดมือมีมาเรื่อยๆส่วนใหญ่เข้ามาเรื่อยๆเลยแต่บางทีมันก็ชนด้วยเวลาคูเป็นยาวถึงวีน่าเลยไหมคะยังนะมันก็ค่อยๆค่อยๆมาทีละอันทีละอันถ้าแบบเวลามันตรงกันได้เงี้ยมันก็มันก็โอเคได้ไปด้วยกันแต่ก็จะมีละครจะเปิดกล้องนะครับใช่แต่ก็ได้เจอเรื่อยๆได้เจอทุกวันเลยครับ ดีนะคะเจนบัเป็นไงมั้งคะดีค็ดีเราเล่นคู่กันอีกเป็นยังไงบ้างนะพอรู้ว่าจะได้มาเจอโชคดีครับเราเราไม่ต้องแบบละลายพฤติกรรมอะไรกันเยอะเพราะว่าเราเราผ่าเราอยู่ด้วยกันมาเป็นปีแล้วอ่ะในในละครโซเวลีอะไรเงี้ยแล้วก็มาเปิดเรื่องใหม่เราได้เจอกันมันก็ค่อนข้างที่เข้าทางเข้าเข้าใจทางของกันและกันมากขึ้นใช่ เคยบ้านไร่สไตล์ไฮโซโกิจาการตั้งแต่เด็กเลยใช่คาแรคเตอร์นี้แฟนๆน่าจะชอบค่ะเป็นแบบคอมเมดี้เป็นแบบไม่เครียดไม่เครีคยด<ช>เยรา<ช>เป็นมันเปลียดเลยอะไรจากตัวคาเล็เตอร์ของของเรามมันมันสนุกสนานมากขึ้นมันก็จะฉีกจากที่เราเคยเล่นมาไม่ว่าจะเป็นบู๊เป็นเป็นดราม่าโรแมนติกอันนี้ก็จะเป็นแบบคอมเมดี้โรแมนติก ก็จะมีจังหวัโบโบบานหน่อยแล้วก็อยู่โซนโซนบ้านตัวเองโซนทาคอีสานอะไรเงี้ยของบุข้องก็เป็นแนวสไปเดยฮโซค่ะเราก็เป็นเป็นเหมือนหญิงจากเมืองกรุงมาแบบหนีแม่ไปต่างจังหวัดแล้วก็ไปเจอเขาอะไรเงี้ยก็จะแบบทะเลาะกันเห็นหน้ากันแบบเหม็นหน้านแต่ครั้งแรกที่เจอ งานอย่างตอนนี้แบบนี้ทำงานละครงานอีเวนต์งานคู่รัทรั์กันเยอะแหละคุณหนอเอ๊ะเราไปแบบมูอะไรอย่างนี้ป่าวจริงๆก็เราก็ทําบุญกันนะส่วนใหญ่จะเป็นเน้นไปเรื่องแบบทําบุญแต่ทําบุญในวัดที่ดังๆนั่นานที่เขาบอกว่าถ้านี้ดีใช่เราเราก็ลองไปดูครับลองไปดูลองไปทําดูแล้วก็ศรัทธาสิ่งพวกนี้นะอ๋อก็ชวนไปแพ้คู ถ้าเกิดมีเวลาถ้าเกิดมีเวลาที่มันตรงกันอะไรเงี้ยก็จะชวนกันเป็นกุ๊ปเป็นแก๊งเป็นกวนไปอเงี้ยแสดงว่าเรามาทางสายมูเชื่อเหมือนกันว่าเออขอแล้วมันจะผงเสริมเรื่องงานจริงๆเราก็โวมุกมุกก็ไปไหว้เป็นเหมือนสิริมงคลได้กับตัวเองครับผก็แบบขอพรเฉยเฉจังมุกไม่่อยได้บนอะไรเท่าไหร่ขออะไรขออะไรส่วนใหญ่ก็เป็นงานครับเป็นงานมันยังอยู่ในวัยที่กําลังทํางานกันอยู่ส่วนใหญ่ก็เป็นทํางานครับ ขอกงานคู่กันต่อไปครับครับจะดีมากมากครับอะไรคู่กันเนี่ยครับใช่ครับแย่งขอแย่งขอแต่ยังเหเข้มเราไปมักขนาดไหนเราบนไม่ไม่ค่อยบนครับเราก็จะไปหาที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของเราเองมันได้ทําบุญมันก็เหมือนได้ได้เกาจิตใจเราไปด้วยได้ไปสถานที่แต่ละสถานที่ที่เราไปทําบุญมันก็ค่อนข้างที่จะสวยด้วยแล้วก็จะมีของเึ้นชื่อตามจังหวัดต่างๆเราก็ไปหาของของกินของใช้อะไรางครับที่เป็น ของขึ้นชื่อในจังหวัดนั้นๆที่เราไปมี่ยตื่นตื่นเลยคะใช่ไหมรบไปทำบุญงคนมาสายนี้แล้วอาจจะพกแบบของกลางเป็นตัวอส่วนใหญ่พี่ผู้จัดการแล้วส่วนใหญ่ไม่มีเต็มกระเป๋าเลยค่ะรับได้มาโดยบังเอิญนะครับมันมันก็เขาก็เลือกเราอ่ะของพวกนี้ครับก็ก็ได้มาโดยบังเอิญหลวงพ่อให้บ้างหลวงพี่ให้บ้าง ทุกที่ที่เราไปทำก็ก็จะมีทุกคนให้มาบ้างอะไรส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้บูชาแต่แต่ก็ได้รับมาโดยบังเอิญจะเป็นของที่ดีๆทั้ทงนั้นครับคิด่อมาว่าเออมันจะมีส่วนให้เราแบบว่าโด่งดังเนีทกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ทําให้เรามั่นใจมากขึ้นมากกว่าให้เรามันมันคือที่ยึดติดทางิใจของเราถ้าเกิดว่ามีมันก็ถ้าเกิดในเรื่องดูแลในเรื่องของเอ่อแคบคลาดปลอดภัยอะไรเงี้ยเราก็จะสบายใจในการขับขับขี่หรือว่าไปทํางานต่างๆ แล้วเร็วนี้มีชวนกันไปไหนอยู่ไหมคะเขาเขาอยากไปถ้ำนาคาอยากไปบ้านผมเดี๋ยวจะชวนเขาอยากไปถ้ำก็ได้มันใกล้กันมันใกล้กันก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเราจะอาสาเป็นไกด์ให้จะพาเขาไปบ้านเลยในไหนๆก็ไปได้ไหนๆก็ไปได้อยากไปไหมไปไหนไปได้เขาพาเขาไปได้ค่ะแต่ต้องถามความสมัครใจเขาน แต่แต่มันอยู่ใกล้แล้วคุณตาถ้าเกิดว่าเรามีแก๊งหรือว่าอะไรไปทําบุญที่บ้านก็จะทากระปงกับข้าวไว้รลออะไรเงี้ยาหารที่ขึ้นชื่อที่บ้านอย่างเงี้ยเตรียมแผนว่าจะพาเขาไปที่<ร><ร>ไหนหรอไหมคะจริงๆที่บ้านผม,มสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากทั้งน้ําตกทั้งถ้ำทั้งสถานที่ท่องเที่ยวมีเยอะมากเยอะมากจริงๆก็อยากจะพาไปถ้าเกิดว่าเรามีเวลาเราก็อยากพาไปครบเลยแต่แบบพาไปแบบเปิดตัวเปิดตัว,ตว <c oughs> อะไรอย่างเงี้ยโอยจรนะคะ แบบว่าเอยากเจอนางเอกในจอของหลานของลูกอะไรเงี้ยมีไหมจริงๆได้มาเจอแล้วครับเจอที่กองอะไรเงี้ยคุณตาคุณยายมาจากต่างจังหวัดแล้วจะมาหาที่กองอย่างเราไปถ่ายที่โคราชอย่างเงี้ยเราก็จะได้เจอกันเพราะว่าไงเพราะว่าเนี่ยมันเป็นในจทำไมทำไมตัวเล็กจังเล็กน่ารักน่ารักไม่เตี้ยแต่พแค่แบบเป็นผู้หญิงดูแบบน่ารักอ่ะกินกระปุกกับยาย อะไรเนี่ยทิดตาคุณยายครับคนานๆทีเนี่ยขึ้นมาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยเชียะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาโอ้โหเชียร์ไกลเลยอยากทำงานช่วยกันทำงานเนี่ยครับทำงานไปก่อนใช่ทำงานไปหาเจอเก่เองไหมเจอกันไหมเจอเจอเข้มหรือว่าเจอเยี่ามอ๋อเจอที่กองค่ะตอนนั้นเหมือนเขาแบบแบบมหาเข้มก็มีโอกาสได้ไหว้ไหว้นิดหน่อยค่ะ สะเบียงมาส่งครับใช่ตอนนั้นก็ถ่ายถ่ายเลยไม่ได้แบบมีโอกาสได้คุยกันเท่าไหร่พี่เค้นะนีน่ยนางรองเลยครับครับนี่นางเอกของผมคอเค <c oughs> ขอบคุณครับ